ทำท่าจะพลิกล็อกกันให้เห็นแล้วนะครับยกนี้ออกมาเปิดเกมเลยนะครับมณีแดงอาศัยความใหญ่เอาเบียดเข้าไปปั้มไปเอาจะพลิกไม่พลิกครับศรีคูณเล็กเองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันครับ
ก่อนชกนี่ใครก็เห็นว่ามณีแดงดีกว่าครับทั้งกระดูกรุ่นพี่ทั้งรูปร่างใหญ่กว่าครับ อ่ะแต่ตอนนี้โดนนับไปแล้วครับยกนี้ต้องเร่งเลยครับเททิ้งไปก่อนครับเดินลุยต่อมณีแดงศรีคูณเล็กจะตั้งรับการตำรารับยังไงครับเจอศอกเข้ามา
อาศัยความใหญ่บทแล้วนะครับโอ้ศรีคูณเล็กไม่กลัวเหมือนกันออกทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับคอยโต้ตลอดวงในเอาล็อกได้ตีได้ไม่ได้ดูนะครับเริ่มจะห่มจะเด้งตีแล้วครับตอนนี้โอ้โหเอาอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับนี่เพียงยกที่3เท่านั้นครับ
นั่นแหละครับตัวเองนี่พลาดโดนนับไปแล้วครับต้องเร่งเอาคืนครับทางด้านของมณีแดงดูครับ เร่งเกมหนักแต่ว่าศรีคูณเล็กเองก็ไม่ได้ถอยหนีนะครับดูครับ จังหวะแรกก็แลกจังหวะบวกก็บวกครับจังหวะนี้เปิดเกมรุกบ้างแต่ว่าดูครับ แม่ทางด้านของมณีแดงครับใหญ่ครับพยายามจะปั๊มรัดฟัดครับแต่ว่าจังหวะตีไม่มีครับกรรมการเบรกเกมแยกออกมา
ลุยเต็มที่ครับมณีแดงครับใส่เกียร์5ครับรัดกองลบครับ อุ้ยศอกครับเข้าไปดื้อๆเลย วงในป้ายหน้าขวางหน้ายังแทงไม่ได้ครับ
โอ้โหตัวเล็กนะครับจะกดคอตัวใหญ่ลงมาครับศรีคูณเล็กมณีแดงต้องพยายามเบียดโอ้ดูครับโต้ทุกดอกไม่นี่เลยครับแข้งขวาหลุดไม่ได้เก๋าจัดจ้านโอ้ยเอาแล้วครับต่อยหมัดเริ่มจะเข้าเป้าโดนศอกเหมือนกันตอนนี้แลกกันใครดีใครอยู่แล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โห ท่านรองนี่กรีดกันสนั่นเวทีไปแล้วครับตอนนี้
ลุยไม่หยุดครับมณีแดงครับดูครับ อาศัยความใหญ่นะครับบวกเข้าไปแต่ว่าซ้ายของศรีคูณเล็กครับแม่ติดเบรกไว้ตลอดประชิดตัวต้องกอดครับกอดไม่อยู่ครับหลุดมาแล้วครับเอาแข้งซ้ายศรีคูณเล็กเบิ้ลสองแข้ง มณีแดงครับแข้งขวาไปแข้งขวาอีกทีหนึ่งแม่เตะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่เสียงเฮดังเหลือเกินครับมณีแดง
โอ้โห
หมดยกครับโอ้โห เดือดจริงๆครับนี่
ยกที่3นี่ มณีแดงเร่งเหลือเกินเลยครับแต่ว่าศรีคูณเล็กครับไม่ตกใจเนี่ยโต้สวยๆมีซ้ายติดเบรกเอาไว้ครับเร่งต่อครับมณีแดงยกที่4จับได้เทแต่ว่าเนี่ยเด็กมันดื้อครับเด็กมันดื้อครับอ้าวขวาหลุดไป
ยกนี้มียาฉีดมาหลายกำปั้นเลยนะครับมณีแดงออกมาเดินไล่วิ่งไล่ชนเลยโอ้โหศรีคูณเล็กอาศัยความรวดเร็วตัวเล็กนะครับแต่ว่ามีแข้งมีหมัดคอยสกัดเอาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีดูว่าจะทำได้บทได้หรือเปล่านะครับมณีแดง
มาทางด้านศรีคูณเล็กนี่ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจครับแต่ว่ามณีแดงยังไม่หยุดครับดูครับยังได้ลุ้นยังได้เชียร์ยังได้เฮครับมาเอาละครับยกนี้ยกสำคัญครับ ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านของมณีแดงเดินเข้าไปศรีคูณเล็กแข้งขวาอ้าวครับมีมาแล้วครับมณีแดงพยายามจะงัดเททิ้งงัดไม่ลงครับดูครับหมัดขวาของศรีคูณเล็ก แม่พยายามติดชึ่งติดกันเชียงวนแล้วครับไม่ปะทะครับ ไฟแดงนี่สีคุณเล็กครับไม่ใช่4 คูณ 100นะครับดูดีๆ
เรียกว่ามีโต้ตลอดนะครับมณีแดงต้นน้ำนี่แรงเหลือเกินนะครับพยายามจะเบียดเอาดูนะครับจะยุบไม่ยุบจะย่นไม่ย่นนะครับตอนนี้อาศัยความใหญ่แล้วครับบดเข้าไปเบียดเข้าไปปล้ำได้โอ้โหหักล้มลงไปแล้วเอาสีคูณเล็กเริ่มจะมองพี่เลี้ยงไปเหมือนกันครับชุดนี้
ชกด้วยความบ้าคลั่งแล้วครับตอนนี้ครับมณีแดงชกด้วยความบ้าคลั่งจับได้ เทไม่ได้ตีได้ไม่ได้ครับตีได้ไม่ได้ครับยังตีไม่ถนัดครับ
โอ้โหบีบหัวใจครับทางด้านของมณีแดงนี่เดินกดดันทางด้านสีคุณเล็กต่อเนื่องไม่หยุดครับ ขยับเข้าไปครับเอาคนละแข้งดูในครับแม่ยกนี้นี่ได้เหลี่ยมครับกระตุกทิ้งเททิ้งหลายครั้งหลายหนครับแม่กองเชียร์แล้วก็ทีมงานฝั่งของมณีแดงครับมั่นอกมั่นใจมากขึ้นแล้วครับแม่พอทำได้แบบนี้
ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับในช่วงปลายยกที่4นะครับเบียดเข้าไปชนเข้าไปโอ้โหดูว่าสีคุณเล็กเองก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะโต้อยู่เหมือนกันนะครับได้ลูกนับค้ำเอาไว้ด้วยครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายครับสีคูณเล็กก็ ไม่ยอมง่ายๆแน่
ลุยกันต่อครับยกนี้ครับ สำคัญทั้งสองคนเอาครับหมัดขวาของมณีแดงหมัดขวามาซ้ายเอาเข้าเป้าสีคุณเล็กวางแข้งซ้ายมณีแดงเกี่ยวหักลงไปอีกแล้วครับอ้าวแม่พอทำคู่ต่อสู้ล้มนี่ มันมีแรงครับ
เอาละครับตอนนี้เดินไล่สาวหมัดอย่างเดียวมณีแดงเบียดเข้าไปต่อยท้องต่อยหน้าสีคูณเล็กนี่โอ้โหอาศัยจังหวะนะครับตอนนี้ไม่ใช่4 คูณ 100อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าอาศัยจังหวะมีโต้ด้วยนะครับถอยก็จริงแต่คอยมีแข้งขวานี่สกัดเอาไว้วงในนี่ก็ล็อกไว้ด้วยครับ
จังหวะถอยจังหวะนี้เร็วครับแต่ว่าเร็วแล้ว
เอา
มีอาวุธแบบนี้ครับแข้งซ้ายครับแกออกแล้วแกออกหนักออกเป็นชุดครับ
จะทันไม่ทันนะครับต้องตามกันนะครับตอนนี้พยายามไล่โอ้ถ้าลองนี่ก็เฮกันสนั่นเวทีเหมือนกัน
มณีแดง
ดูนะครับอีก1 นาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้ให้มณีแดงนี้ได้ลุ้นอัดฉีด 500,000 บาทครับ
500,000 บาทครับถ้าได้แล้วขอแบ่งด้วยโอ้จังหวะนี้ครับค่อยๆค่อยๆดัดหลังครับ เอาลุยต่อ
โอ้
มณีแดงโอ้โหเนี่ยจังหวะนี้ครับดักแทงครับกระเด็นเลยครับแต่ว่ายังไม่ยอมครับไม่หัวใจนี่แข็งแกร่งเหลือเกินครับดูครับ
นี่แหละครับโอ้โหวันนี้ชกฉลาดนะครับคุมเกมด้วยสีคุณเล็ก ออกแข้งซ้ายสกัดเอาไว้พอเข้าในนี่โอ้ยโดนหมัดเอาไม่รู้ใครจะต่อยใครแล้วนะครับเหลือมองเวลายังทันไม่ทันนะครับมณีแดงสีคูณเล็กก็มีแข้งขวาสกัดเอาไว้มาดูหักล้มลงไปโอ้แต่ว่ามันอยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ
เอาครับแม่กองเชียร์ครับแฟนมวยพยายามจะเร่งครับ ให้ทางด้านของ มณีแดงเร่งเกมครับแต่ว่าดูครับมณีแดงก็พยายามแล้วครับแต่ว่าเรี่ยวแรงครับใช้ไปเยอะเหลือเกินครับ
ทางการคอก็มีนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับ มาดูนะครับมณีแดง
นี่ครับ4 คูณ 100 ของจริง
กระโดดไล่เลยนะครับโอ้โห
ตอนนี้ 4 คูณ 100อยู่ฝั่งน้ำเงินครับวิ่งใส่ครับแม่ปรบมือดังๆให้กับทั้งสองคนครับนี่คือคุณภาพครับของการประกบคู่มวยของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์จากทีมงานเพชรยินดีครับ
โอ้โหดูลีลานะครับศรีคูณเล็ก คงจะสะใจดีใจดูลีลาการเต้นนะครับโอ้โห เรียกว่าปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่นะครับ กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้ศรีคูณเล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่าง